การสู้แรงข่าวชาวใต้นะครับภาคใต้ตอนล่างกับน้องยิงออม
อ่าในช่วงนี้เราพามาแก้ประเด็นข้าวกันในเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างค่ะพี่บอกเกลี้ยงไปเริ่มกันที่จังหวัดยะลาเลยค่ะประชาชนชาวยะลานะคะก็ได้รวมกันทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตค่ะ
ครับ
โดยทางจังหวัดยะลานะคะก็ได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลค่ะโดยมีนายธีรุณสุภาวิบูลย์พ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานประกอบพิธีก็ได้นำข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการทหารตำรวจองค์กรเอกชนนักเรียนนักศึกษาจิตอาสาพระราชทานแล้วก็ประชาชนค่ะทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวนแปดสิบเก้ารูปเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
ครับ